สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับวันนี้พบกัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ก็ เป็นเรื่องราวจากหนังสือบุตรศิราอีกเช่นเคยนะครับที่จะ ให้คำแนะนำที่จะ เตือนจิตเตือนใจเราและก็เป็นวิธีทางที่เราจะได้ เจริญชีวิตใน ปัจจุบันนี้ในโลกนี้อย่างไรอย่างดีเพื่อจะได้ทำให้ชีวิตนั้นเหมาะสมกับการเป็นบุตรพระเจ้าเป็นศิษย์ของพระเยซูนะครับ ในบทศิลาวันนี้ก็เป็นบทศิลาบทที่แปดนะครับข้อสิบ ถึงข้อสิบแปดนะครับ มีเขียนไว้นะครับในหัวข้อเรื่องความรอบคอบนะครับเมื่อพูดถึงความรอบคอบเราก็รู้หมายถึงอะไรนะครับ บทศิลาบอกไว้อย่างนี้บอกว่าอย่ายั่วกิเลสของคนบาปให้ลุกโชนเหมือนจุดถ่านไฟ เพราะท่านจะถูกเปลวไฟของเขาลวก อย่าโต้เถียงกับคนชอบหาเรื่อง เขาอาจจะวางกับดักจับผิดคำพูดของท่าน อย่าให้ผู้มีอำนาจมากกว่าท่านยืมสิ่งใด แต่ถ้าให้ยืมไปแล้วจงคิดว่าของนั้นสูญเปล่า อย่าเป็นประกันเกินกำลังทรัพย์ของท่าน ถ้ารับประกันใครจงเตรียมใจไว้ใช้หนี้แทนเขา อย่ามีความ กับอย่ามีคดีความกับผู้พิพากษาเพราะผู้พิจารณาคดีจะตัดสินเข้าข้างเขา อย่าร่วมเดินทางไปกับคนชอบผจญภัย เพราะเขาจะเป็นภาระแก่ท่าน เขาจะทำตามใจตนเอง ความโฉดเขลาของเขาจะทำให้ท่านพินาศไปด้วย อย่าโต้เถียงกับคนอารมณ์ร้าย อย่าเดินทางไปกับเขาในที่เปลี่ยว เพราะชีวิต ไม่มีค่าแต่อย่างใดสำหรับเขา เมื่อไม่มีผู้ใดช่วยท่านได้เขาจะทำร้ายท่าน อย่าปรึกษาคนโง่เพราะเขาไม่เก็บเป็นความลับ อย่าเปิดใจกับทุกคนที่ท่านพบ ท่านจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับนี่ก็เป็นคำสอนของบุตรศิลาที่เขียนไว้และก็เตือนจิตใจเรา เอ่อ เราพิจารณาดูดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันนะที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะครับก็คือเอ่อบอกว่า อย่าไปยั่วโมโหโทโส ของคนบาปหมายความว่า คนไม่ดีเนี่ยนะคนที่อย่าไป มีเรื่องมีราวอย่าไป ทำให้เขาต้อง โมโหหรือว่าต้องเพราะว่าเขาจะทำในสิ่งที่ขัดสติและเขาก็จะอาจจะเป็นผู้ที่จะทำร้ายท่านก็ได้เพราะนั้นบุตรศิลาก็เตือนไว้นะอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นต้องให้ระมัดระวัง แล้วก็ อย่าไปโต้เถียงกับคนที่ชอบหาเรื่องใช่ไหมคนเราก็รู้ในสังคมที่เราอยู่นี่เราก็ รู้จักว่าใครเป็นใครนะยิ่งในที่ที่ เราทำงานในบ้านของเราหรือในหมู่บ้านหรือว่าในกลุ่มเพื่อนกลุ่มฝูงเราก็รู้ว่าใครนิสัยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังคือให้มีความรอบคอบที่จะเจริญชีวิตไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับตนเองกับส่วนรวมกับผู้อื่นด้วยนะครับ ในนี้ก็พูดไว้น่าน่าฟังทีเดียวอย่าให้ผู้มีอำนาจ มากกว่าท่านยืมสิ่งใด แต่ถ้ายืมแล้วก็คิดว่าของนั้นจะสูญเปล่า <laughs> ก็บอกว่า คนที่มีอำนาจเนี่ยจะยืมอะไรจากท่านหรือคนที่ มีอิทธิพลนะพูดอะไรจะยืมอะไรจากท่านก็จงเตรียมใจไว้เลยว่าอาจจะไม่ได้คืนนะเพราะว่าเขาอาจจะยืมไปแล้วก็ไม่คืนแล้วเวลาถ้าไปทวงไปอะไรอีกก็จะเกิดปัญหาเกิด การทะเลาะเบาะแว้งได้คือเขาจะโกงเรานั่นเอง นี่คือบุตรศิลาเตือนไว้ให้รอบคอบพี่น้องเรื่องต่างๆเหล่านี้มันมันเป็นเรื่องความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะจาก ข่าวคราวต่างๆในโทรทัศน์ในเรื่องราวต่างๆก็ดีปัจจุบันเราจะเห็นนะมีข่าวแต่เรื่องพวกนี้เรื่องที่ โกงกันเรื่องที่ ทำผิดต่อกันเรื่องที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเรื่องที่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะอืมนี่ก็เป็นสิ่งที่ เหมาะเหมือนกันที่เราจะใช้ด้วยความระมัดระวังมีชีวิตในแต่ละวันด้วยความระมัดระวังนะ ในนี้ก็บอกอย่าเดินทางไปกับคนชอบผจญภัยเพราะเขาจะเป็นภาระคือ จะไปไหนมาไหนก็ ดีละคือการจะ เดินทางไปกับคนผจญภัยคือพวกนี้ก็จะ ไม่ค่อยระมัดระวังตัวชอบบู๊อ่ะสายบู๊ทั้งหลายก็จะไป แล้วก็จะเกิดอันตรายเกิดอภัยขึ้นได้อะไรต่างๆอย่าโต้เถียงกับคนอารมณ์ร้าย นะครับเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับบอกว่า สรุปแล้วทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องความรอบคอบวันนี้ที่บุตรศิลาเตือนเนี่ย เตือนให้เรารู้จักที่จะระมัดระวังตัว คบเพื่อนคบ มนุษย์ด้วยกันเนี่ยให้ระมัดระวังตัวดีๆให้ศึกษาดีๆว่าคนนี้มีนิสัยยังไงเขาเป็นยังไงเมื่อรู้แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวอย่าไปแหย่ให้ เขานั้น ขาดสติหรือว่าเขานั้นจะต้องหันมาแล้วก็มาทำร้ายเรานะครับแต่ในเวลาเดียวกัน เราก็ต้องพยายามที่จะดูแลช่วยเหลือและพยายามที่จะแนะนำในสิ่งที่ดีๆเพื่อช่วยเขาให้สามารถปรับปรุงตนเองสามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ก้าวหน้าได้พัฒนาขึ้นแล้วก็เป็นคนดีของสังคมได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง เรามีเพื่อนเยอะแยะเลยมีคนรู้จักมากมายเพราะฉะนั้น คนต่างๆในสังคมมันก็จะเป็นอย่างนี้กับเราเหมือนกันนะในชีวิตเรามีประสบการณ์เนาะมีประสบการณ์แล้วสำหรับชีวิตที่ผ่านมาว่าเรา ได้เจอความยากลำบากอะไรบ้างพบอะไรบ้างต่างๆเนี่ยเพราะนั้นบุตรศิลาเตือนให้เรารอบคอบที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ดูแลไม่อะไรเลยเห็นคนประเภทนี้เจอคนประเภทนี้เราต้องคิดที่จะช่วยเหลือเขาคิดที่จะทำยังไงให้เขา สำนึกและก็กลับเป็นคนดีนี่คือหน้าที่ของเรานะพี่น้องเพราะนั้นวันนี้ขอพระพรพระเจ้าอยู่กับทุกๆท่านนะครับทุกท่านเข้มแข็งและมั่นคงในชีวิตการเป็นบุตรพระเจ้า ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด